ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
บอกกับฉันได้ไหม
รบกวนแลกบัตรด้วยนะคะ
บัตรอะไรอะคะต้องแลกด้วยเหรอ
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
สำหรับบุคคลภายนอกจำเป็นต้องแลกค่ะ ใช้บัตรประชาชนหรือใบขับขี่ก็ได้ค่ะ
ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
บบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน
นี่เธอรู้ปะออฟฟิศอะอยู่ชั้นไหน
ออฟฟิศอะไรจ๊ะที่ตึกนี้มีหลายออฟฟิศนะมีออฟฟิศยามออฟฟิศทนายออฟฟิศแม่บ้านออฟฟิศ
ก็ออฟฟิศที่เขารับสมัครงานอะอยู่ชั้นไหน
อ๋อมาสมัครงานเหรอจ๊ะชั้นสี่จ้ะ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามาติดต่ออะไรคะ
มาสมัครงานนะคะนัดไว้ตอน10 โมง
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
นิตยาสุขใจค่ะ
งั้นเชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ขอเชิญคุณนิตยาสุขใจที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยค่ะ ขอเชิญคุณนิตยาสุขใจที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ตายภารกิจฉัน สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้รถติดไหมคะ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ ตามในกรุงเทพรถก็ติดอยู่แล้ว
อืมค่ะช่วยแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนิตยาสุขใจค่ะ จบปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์ เอกวิชาการจัดการการโรงแรม เกรดเฉลี่ย
ค่ะ
3.68 ค่ะ
เวลาว่างคุณชอบทำอะไรคะ
ก็ดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะช้อปปิ้งเรื่อยเปื่อย
อืมทราบตำแหน่งงานนี้จากที่ไหนคะ
ก็ Google นะคะ search หาใน Google ว่าสมัครงานหัวหน้าแม่บ้านมันก็เด้งขึ้นมาเลย
แล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะทำงานในตำแหน่งหัวหน้าแม่บ้านล่ะคะ
ก็เรียนมาทางด้านนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะหางานที่มันตรงกับที่เรียนมาก็แค่นั้นนะคะ
แล้วรู้ไหมคะว่าการทำงานในตำแหน่งเนี้ยค่ะมีความรับผิดชอบอะไรบ้าง
ก็คงจะแค่ทำความสะอาดเฉยๆมั้งคะแล้วก็สั่งงานพวกแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะมาทำงานที่โรงแรมเดอะสุโกศลคะ
ค่ะก็พอดีว่าส่วนตัวเนี่ยชอบพี่น้อยวงภูอะค่ะที่เป็นเจ้าของที่เป็นทายาทของเจ้าของโรงแรมเนี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าได้ทำงานที่นี่ที่แบบมีคนที่เราปลื้มหรือคนที่เราชอบอยู่อะค่ะก็น่าจะทำงานได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งอะค่ะ
อืมเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะคะ
ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะไม่ทราบว่าทราบอะไรเกี่ยวกับโรงแรมเดอะสุโกศลบ้างคะนอกจากคุณน้อยวงพรูเป็นทายาทเจ้าของโรงแรมนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นโรงแรมไงคะเป็นโรงแรมห้าดาวใจกลางกรุงเทพอะค่ะที่มีคุณกมลาสุโกศลเป็นเจ้าของโรงแรมเป็นคุณแม่ของคุณน้อยวงภูอะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าถ้าแม่บ้านเนี่ยมีปัญหากันในเรื่องการเกี่ยงงานกันทำอะค่ะคุณมีวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ
ก็คงจะนัดกันมาตักเตือนเรื่องของพฤติกรรมนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นกับตาตัวเองว่ามีปัญหากันถึงขั้นลงไม้ลงมือก็คงจะต้องใช้สิทธิ์การเป็นหัวหน้าค่ะไล่พวกเขาออก
อืม
นะคะเพราะว่าถ้าลูกค้าเห็นว่ามีพนักงานแบบนี้อยู่เนี่ยค่ะก็คงจะทำให้ภาพลักษณ์ของโรงแรมอะค่ะดูไม่ดี
ค่ะคุณคิดว่าทำไมบริษัทถึงควรเลือกคุณเข้าทำงานในตำแหน่งนี้แทนที่จะเลือกคนอื่นนะคะ
ก็คงเป็นว่าเพราะว่าดิฉันมีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงมั้งค่ะ
อืม
อีกอย่าง ดิฉันก็จบมาทางด้านนี้ด้วยแล้วก็มีเกรดเฉลี่ยค่อนข้างสูงซึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะตรงกับสายงานนี้มากกว่าคนอื่นนะคะ
ค่ะ
อืมคุณนิตยาคุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะไม่งั้นก็คงไม่กล้ามาสมัครงานโรงแรมห้าดาวนี้อะค่ะ
อ๋อค่ะมีคำถามจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรจะถามอะค่ะไม่รู้จะถามอะไรดี
ค่ะงั้นก็ขอบคุณที่สนใจมาสมัครงานกับเรานะคะ
อ้าวสัมภาษณ์แค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อค่ะค่ะดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอก ดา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  ดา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  ดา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  ดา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กรุณาแลกบัตรด้วยนะคะ
ลองมองดาวให้มันดูเหมือนดวงใหม่
ยินดีค่ะ
จากมุมไกลๆที่เราไม่เคยรู้จัก มีใครคอยแต่งเติมชีวิตมากมายถ้าเธอลองข้ามขอบฟ้านี้ไป แล้วเธอจะรู้ ว่าโลกมันไม่ได้โห
ขอสอบถามหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่า
ด ร้ายแล้วเธอจะรู
สำนักงานออฟฟิศ โรงแรมเดอะสุโกศลอยู่ชั้นไหนคะ
้ ว่ารักนั้นไม่เคยทำ
ค่ะสักครู่นะคะ สำนักงานเดอะสุ
ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับ
โกศลอยู่ชั้นสี่ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สายลม ปล่อยใจให้โลกไปกลมมันหมุน
ขอโทษนะคะพอดีไม่เห็นถังขยะค่ะ เดี๋ยวรบกวนฝากขยะถังขยะฉันได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อุ้ยต้องขอโทษด้วยนะคะนี่แสดงว่ากวาดไม่สะอาดแน่เลยอย่าบอกใครนะคะพอดีว่ากลัวโดนหักเงินเดือนนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่บอกค่ะแต่รบกวนไปดูที่หน้าลิฟต์หน่อยนะคะ
อ๋อได้
อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง
ได้ค่ะได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วเธอจะรู้ ว่าโลกมันไม่ได้โหดร้ายแล้วเธอจะรู้ ว่ารักนั้นไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่ามาติดต่ออะไรคะ
ขอสัมภาษณ์ค่ะ
นัดไว้หรือเปล่าคะ
นัดไว้ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
พิมพามุ่งมั่นค่ะ
งั้นขอเชิญนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมปล่อยใจให้โลกไปกลมมันหมุนจนเราได้เข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราวร้ายๆปล่อยให้ฉัน
ขอเชิญคุณพิมพามุ่งมั่นที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่
เชิญนั่งค่ะ นั่งรอนานไหมคะ
ไม่นานค่ะนั่งอ่านหนังสือรอฟังค่ะ
ไม่ทราบว่าทราบตำแหน่งงานนี้จากที่ไหนคะ
ในเว็บไซต์ของโรงแรมเดอะสุโกศลค่ะโปรโมทร่วมงานกับทางโรงแรมค่ะ
อืม
คุณพิมพาช่วยแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะดิฉันศึกษาจบคณะมนุษยศาสตร์เอกการจัดการโรงแรมโทภาษาอังกฤษในสมัยเรียนเคยเป็นประธานชมรมคนรักการโรงแรมโดยมีหน้าที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาและสอนงานเกี่ยวกับด้านโรงแรมให้กับสมาชิกในชมรมค่ะ
ค่ะดีค่ะแล้วมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการดำรงตำแหน่งประธานชมรมแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะ
อุปสรรคที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานผิดพลาดของลูกทีมค่ะที่สอนงานให้กับสมาชิกผิดขั้นตอนเช่นในเรื่องของการปูเตียงดิฉันแก้ปัญหาโดยการนัดอบรมวิธีการปูเตียงใหม่ให้กับลูกทีมทุกคนค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ทำการอบรมกับลูกทีมน่าประทับใจไหมคะผลที่ออกมา
ในการอบรมวันนั้นทุกคนมีความตั้งใจใส่ใจที่จะเรียนรู้มากๆลูกๆทีมมีการพัฒนาดีขึ้นสอนงานให้สมาชิกในชมรมได้ถูกต้องตามขั้นตอนเป็นที่น่าพึงพอใจมากค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ล่ะคะ
ดิฉันมีความชอบในการทำความสะอาด อยู่บ้านก็ทำความสะอาดอยู่เสมอ คือเวลาเห็นว่าบ้านของเราสะอาดมันก็น่าอยู่ แล้วก็ทำให้คนในบ้านสุขภาพดี แขกไปใครมาก็ประทับใจ พูดออกปากชมว่าบ้านเราสะอาดอยู่เสมอ สิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ดิฉันรู้สึกอยากเรียนและอยากทำงานทางด้านเราถนัดและเรารักค่ะ
ทราบหรือเปล่าคะว่าเงินเดือนที่นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ไม่ทราบค่ะ
อืมเงินเดือนสตาร์ทแค่15,000นะคะพอใช้ไหมคะ
ดิฉันคิดว่าเงินเดือน15,000ถ้ารู้จักใช้มันก็จะมีเก็บค่ะ โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วด้วยและหากคำนวณจากความเป็นจริงหลังหักจากค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางไปแล้วเดือนหนึ่งก็จะมีเงินเก็บเยอะพอสมควรค่ะ อีกอย่างคือดิฉันอยู่บ้านกับคุณแม่จึงไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าห้องทุกเดือนกับข้าวก็ซื้อสดๆมาทำอาหารเองค่ะก็ไม่เปลืองค่ะ15,000ก็เพียงพอค่ะอยู่ได้
ว้าวดีจังเลยค่ะแสดงว่าชอบทำอาหารแน่ๆเลย
ก็ชอบค่ะ ปกติก็ทำเองอยู่แล้ว แต่ส่วนมากคุณแม่ก็จะเข้าครัวมากกว่าค่ะ
ทราบหรือเปล่าคะว่าตำแหน่งนี้ต้องมีความรับผิดชอบอะไรบ้าง
เท่าที่ทราบก็คือวางแผนการบริหารจัดการด้านระบบการทำงานรักษาความสะอาดในโรงแรม บริหารและควบคุมการปฏิบัติงานของพนักงาน ไม่ทราบว่ายังมีหน้าที่นอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ
อ๋อมีค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีการสั่งซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆสำหรับการทำความสะอาดสถานที่สำนักงานห้องน้ำห้องพักในโรงแรมให้อยู่ในขั้นตอนมาตรฐานค่ะคิดว่าพอจะทำได้ไหมคะ
ถ้าผ่านสัมภาษณ์วันนี้แน่นอนว่าจะพยายามเต็มที่ค่ะ
มีประสบการณ์การเป็นแม่บ้านที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยมีประสบการณ์ค่ะ การทำงานตำแหน่งนี้มาก่อนเลยค่ะ แต่ดิฉันเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว ถ้ามีการสอนงานดิฉันก็จะตั้งใจเรียนรู้เต็มที่ค่ะ
สุดท้ายคืออะไรที่เป็น จุดดลจิตดลใจให้คุณมาสมัครงานที่โรงแรมเดอะสุโกศลที่นี่อะคะ
เดอะสุโกศลเป็นโรงแรมที่ดิฉันเห็นความเติบโตมาตั้งแต่ดิฉันยังเล็ก เคยได้เข้ามาใช้บริการครั้งหนึ่งเมื่อดิฉันได้ไปทัศนศึกษาในสมัยมัธยมต้น รู้สึกประทับใจการบริการที่นี่จึงอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้โรงแรมนี้เติบโตขึ้นไปอีก มีการกล่าวขานในทางที่ดีต่อไปค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยที่สละเวลามาสัมภาษณ์งานกับเรานะคะ
มีความยินดีมากเลยค่ะ หวังว่าจะได้รับข่าวดีจากทางบริษัทเร็วๆนี้นะคะ
ยินดีค่ะแล้วเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันขอลากลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลองมองดาวให้มันดูเหมือนดวงใหม่ มุมไกลๆที่เราไม่เคยรู้จัก มีใครคอยเติมชีวิตมากมายถ้าเธอลองข้ามขอบฟ้านี้ไป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะ พูดอยู่ค่ะ จริงเหรอคะ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีค่ะ มีค่ะ พร้อมจดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ให้พัดไปกับสายลม
อ๋อ ค่ะ
ปล่อยใจให้ลอยไปกลมมันหมุนจนเราได้เข้าใจ
ค่ะพร้อมจดค่ะ ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวาย
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เย้ได้งานแล้วเว้ย
ปล่อยให้ฉัน
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ขอติดต่อพบคุณนันทาเชื้อสายหัวหน้าแผนกแม่บ้านค่ะ
อ๋อคุณพิมพามุ่งมั่นใช่ไหมคะที่นัดบรีฟงานวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะคุณนันทารออยู่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เชิญนั่งจ้ะ ดิฉันนันทาเชื้อสาย หัวหน้าแม่บ้านของที่นี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มบรีฟงานกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
ลักษณะการทำงานก็คือ 1. รับผิดชอบดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยภายในโรงแรมในส่วนพื้นที่สาธารณะ ห้องพักแขกและพื้นที่สำนักงาน กำหนดมาตรฐานความสะอาดและตรวจดูแลทุกพื้นที่ วางแผนจัดตารางเวลาปฏิบัติงานของพนักงานแม่บ้าน วางแผนกฎระเบียบวิธีปฏิบัติงานของส่วนงานต่างๆ จัดทำรายงาน จัดทำงบประมาณ และควบคุมการเบิกจ่ายพัสดุ วางแผนควบคุมการใช้งานอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ดูแลคัดเลือกบุคลากรและจัดฝึกอบรม ประสานงานกับแผนกงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
สภาพการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
เราต้องทำงานร่วมกับพนักงานเป็นจำนวนมาก คอยอำนวยความสะดวกด้านที่พักแก่แขกที่เข้าพักในโรงแรม
มีอุปสรรคอะไรที่เป็นที่พบเจอบ่อยบ่อยๆไหมคะ
ก็จะมีในช่วงฤดูการท่องเที่ยวจะมีแขกพักเป็นจำนวนมากเพราะแขกเยอะเราก็จะต้องทำงานหนักขึ้นอย่างแค่ห้องพักก็มีทั้งหมด450ห้องแล้วต้องคอยบริหารงานการทำความสะอาดอย่างใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความบกพร่องในด้านการบริการโดยรวมก็มีเท่านี้แหละจ้ะมีอะไรสงสัยอีกไหม
คือถ้าสำหรับตอนนี้ดิฉันอาจยังไม่เจอปัญหาอื่นๆแต่คิดว่าในอนาคตคงต้องเจอแน่ๆดิฉันรบกวนขอเบอร์ติดต่อคุณนันทาไว้เป็นที่ปรึกษา ในอนาคตได้ไหมคะ
ยินดีจ้ะเบอร์ติดต่อ0891155651
ขอบคุณค่ะแล้วจะดิฉันเริ่มงานได้เมื่อไหร่ดีคะ
วันนี้เลยดีไหม
วันที่ชีวิต
ดีเลยค่ะ
งั้นตามมาเลย
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด สุขก็เตรียมไว้ ว่าความทุกข์คงตามมาอีกไม่ไกล จะได้รับความจริงเมื่อต้องเจ็บปวดไหว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววารุณีลาหงเหล็กค่ะ ตอนนี้นะคะศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์ สาขาการจัดการการโรงแรมค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อนาคตนะคะ อยากเป็น เชฟค่ะทำอาหารที่แบบโรงแรมหรูๆอะค่ะศรีพันวา เป้าหมายในชีวิตนะคะ อยากเปิดร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟเป็นของตัวเองค่ะ ร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานอดิเรกก็จะเป็นร้องเพลงอ่านหนังสืออ่านนิยายหรือว่าไม่ก็ คุยเล่นกับเพื่อนนะคะความสามารถพิเศษก็ เล่นดนตรีได้นิดหน่อยค่ะส่วนคติประจำใจนะคะก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะเพราะวันข้างหน้ามันต้องใช้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรนันท์อมตะอาชาชัย กำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์ สาขาการจัดการการโรงแรม มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อนาคตอยากเป็นเชฟ เพราะเป็น อาชีพที่ชอบค่ะ ส่วนเป้าหมายในชีวิตอยากเปิดร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ เพราะว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆค่ะ งานอดิเรกดูทีวี ฟังเพลง เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ความสามารถพิเศษเคยเล่นวงโยธวาทิตค่ะ เล่นดนตรีได้แต่ไม่มากเท่าไหร่แล้วตอนนี้ คติประจำใจความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนันทาสุทธิกุลค่ะ เรียนคณะมนุษยศาสตร์สาขาการจัดการการโรงแรมค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ อนาคตนะคะอยากเปิดโรงแรมเป็นของตัวเองทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ งานอดิเรกนะคะก็จะเป็นดูหนังฟังเพลงและอ่านนิยายเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยแล้วก็ร้องเพลงค่ะคติประจำใจนะคะคือ คิดจะทำ คิดจะทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิภาพรธนชวพันธ์นะคะ การศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ สาขาการจัดการการท่องเที่ยวค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ อนาคตค่ะ อยากจะเป็นไกด์ค่ะ เป้าหมายในชีวิตก็อยากจะเปิดบริษัททัวร์ของตัวเองค่ะ งานอดิเรกก็อ่านหนังสือค่ะ ฟังเพลง search อินเทอร์เน็ตค่ะ ความสามารถพิเศษคือ ทำอาหารค่ะ คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุลนาเกแฮม ศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เอกการจัดการการโรงแรม โทธุรกิจสายการบิน อนาคต ก็คงทำงานในด้านการโรงแรมหรือไม่ก็การบิน เป้าหมายในชีวิต คิดว่า ก็คงจะศึกษาต่อให้จบให้ที่สูงที่สุด งานอดิเรกดูหนังฟังเพลง ความสามารถพิเศษ ทำขนม คติคือทุกปัญหามีทางออก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสากันเพชร ชื่อเล่นแอน กำลังศึกษาคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาเอก การจัดการการโรงแรม สาขาวิชาโท การจัดการธุรกิจสายการบินมหาวิทยาลัยกรุงเทพ อนาคตอยากทำงานเป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้าของโรงแรมระดับ 5 ดาว เวลาว่างชอบปลูกต้นไม้และเลี้ยงสุนัข ประสบการณ์การทำงานเคยทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานขายที่ห้างโรบินสัน คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวิตาสุวรรณดิษฐกุลค่ะ การศึกษาตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการการโรงแรม มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อนาคตก็อยากจะกลับไปพัฒนาโรงแรมของครอบครัวให้ดีขึ้นนะคะ เป้าหมายในชีวิตก็คือว่าอยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปิดโรงแรมเป็นของตัวเอง งานอดิเรกก็อ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงค่ะ ความสามารถพิเศษก็พูดภาษาจีนได้ แล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ คติประจำใจก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิยา ธัญญาพุทธิพัฒน์นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ เอกโรงแรมโทการบินค่ะ อนาคตก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ เป้าหมายในชีวิตก็คืออยากจะทำธุรกิจนี้ให้มีผู้คนสนใจเยอะๆค่ะ แล้วก็งานอดิเรกนะคะ ก็ทำขนมค่ะ ส่วน ความสามารถพิเศษก็คือชงเครื่องดื่มค่ะเป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ คติประจำใจนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีความเสี่ยงค่ะ ถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออรวี พึ่งโพสมค่ะ การศึกษามาจากคณะมนุษยศาสตร์การจัดการการโรงแรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อนาคตอยากเปิดร้านดอกไม้ค่ะ งานอดิเรกฟังเพลงดูหนัง ความสามารถพิเศษพูดภาษาลาวภาษาฝรั่งเศสว่ายน้ำค่ะ คติประจำใจ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาฤทธีโรจนกิจ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว สาขาวิชาเอกการจัดการธุรกิจสายการบิน สาขาวิชาโท ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ อนาคตอยากทำงานในวงการสายการบินค่ะ อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สายการบินที่ต้องการจะร่วมงานด้วยคือสายการบินญี่ปุ่นค่ะ เวลาว่างชอบดูหนังค่ะ ชอบฝึกภาษาอังกฤษ ชอบ search อินเทอร์เน็ต แล้วก็ชอบค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการบินค่ะ แล้วก็ชอบค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการสมัครแอร์โฮสเตสและการศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ เคยทำงานพาร์ทไทม์ในตำแหน่ง QA ค่ะ โดยบริษัท Freeman Service เป็นผู้ว่าจ้างให้เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพสินค้าให้กับ Home Pro ทุกสาขาในประเทศค่ะ คติประจำใจ Practice make perfect การฝึกฝนทำให้สมบูรณ์แบบค่ะ ขอบคุณค่ะ